คือที่อยากจะบอกว่าจริงๆมันมีหลายวิธีหลายแนวทางในการที่จะ ทำให้ใบอ่อนมันหยุดหรือ มันแก่เร็ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ทางเดิน หรือคำแนะนำของใครของคนนั้น ถ้าถามผมโดยส่วนตัวของผมเอง วิธีการยับยั้งใบอ่อนเป็นวิธีการที่เรา เฟี้ยงงูไม่พ้นคอตัวเอง เมื่อทุเรียนมันจะแตกใบอ่อนไปกดไม่ให้มันแตกได้ไหมได้ครับ แต่ท้ายสุดอารมณ์ต้นไม้มันไปมันก็จ้องอยู่แล้วเดี๋ยว สารหมดฤทธิ์ลงมันก็แตกอยู่ดี นะฮะเพราะฉะนั้น ทุเรียนจะแตกใบอ่อนได้ก็ต่อเมื่อ ความชื้น แสงมันเหมาะสมมันถึงแตกถูกไหมฮะ แล้วมาแตกช่วงที่เป็นฤดูใบไม้ผลิของประเทศไทย ถามว่ารู้ได้ไงในประเทศไทยไม่มีหน้าฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมฮะถ้าดูต้นยาง ต้นยางที่ขึ้นธรรมชาติหรืออยู่บนเขามีท่านใดไปรดน้ำใส่ปุ๋ยไหมฮะ มันแตกใบอ่อนได้ยังไงครับ ถูกไหมฮะแล้วทุเรียนเรารดน้ำใส่ปุ๋ยจะรอดไหม เพราะฉะนั้นจำเลยฮะ ฤดูใบไม้ผลิของประเทศไทย ภาคตะวันออกจะอยู่ช่วงเดือนกลางมกราถึงกลางกุมภาของทุกปี ย้ำเลยฮะ นะฮะประเทศไทยไม่ได้มีหน้าฝนหน้าร้อนหน้าร้อนชิบหายนะฮะมีฤดูใบไม้ผลิมาด้วยนะฮะมีปีนี้แปลกมามีฤดูหนาว ปกติเราจะมีหน้าฝนหน้าร้อนแล้วก็ร้อนชิบหายเนาะ ปีนี้มีหนาวเพิ่มขึ้นมา หนาวที่ผ่านมาปีนี้ทุกคนทุกคนแปลกใจไหม ตอนกูจะให้มึงออกดอกมันไม่ออกพอดอกกูพอพอแล้วมันไหลจนถึงวันนี้ยังออกกันอยู่เลย เห็นไหมฮะ มันออกได้ยังไงครับมันออกด้วยที่ อากาศ ความชื้นในอากาศมันยังมีอยู่ทุกวันนี้ วันนี้พรุ่งนี้ไม่ยังไงก็ไม่มีฝน นะฮะไม่มีฝนผมกล้าพูดไม่มีฝนแต่ถ้าดูก้อนขี้เมฆขี้เมฆต่ำความชื้นตอนนี้มาทะลุเต็มๆเลยฮะเราอาจจะไปเจอฝนเอาเท่าที่ไม่ปลายเดือนก็ต้นเดือน เราจะต้องเจอ นะลองดูผมจะเดาถูกไหม แล้วเราจะไปเจออีกทีก็นู่นเลยฮะ ปีนี้เดือนเมษา จะเข้าสู่ฤดูฝน ปีนี้พยายามทำทุเรียนหนามโตๆไว้ฮะเพื่อเลี่ยงท็อปให้ได้หนามหยีเป็นท็อปหมด เมษาทั้งเดือนจะเป็น ฝนจะตกแบบแต่จะไม่ใช่ตกแบบแบบเข้าพรรษานะ อ่ะตกทีนึงก็เว้นสามวันห้าวันแต่ตกไม่ขาดครับปีนี้ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องระบบน้ำ จ๋า หนามหยีเป็นท็อปก็หนามมันเล็กหนามมันเล็กปุ๊บมันช่องอ่าเวลาหนามมันแห้งก็แห้งช้า คือคือถ้าหนามมันกลางอ่ะมันก็แห้งเร็วอ่าโดนความชื้นโดนอะไรมันก็ก็แห้งเร็วถ้าหนามมันหยีอ่ะ สังเกตไฟท็อปจะเข้าหนามทุเรียนมันเข้าไอ้ตรงที่หนามหยีทั้งนั้นเลย ตรงนั้นมัน มันซอกมันเยอะอะแล้วมันเป็นจุดบอดจุดอับ เพราะนั้นปีนี้ถ้าเป็นไปได้ช่วงเมษาฝนเยอะครับผมบอกเลยมีนาลมแรง ฟังหูไว้หูนะ เพราะเทวดาที่เกณฑ์ทหารรุ่นเดียวผมเขาเขาก็ ลาออกไปแล้วก็เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะมีนาลมแรงเมษาฝน นะถ้าใครใครใครลองตามปรากฏการณ์ลานีญา แล้วฝนจะไปทิ้งช่วงเมษาพฤษเอ่อพฤษภามิถุนาปะ ประมาณนั้น ดูดิครับอากาศมันแปลกๆแล้วนะตอนนี้ โอเคฮะถ้าเป็นแนวสไตล์ของผมเอ่ยทำสวนเอาเงินไม่ได้เงินทำสวน จะเน้นอย่างเดียวฮะ เมื่อต้นเมื่ออารมณ์ต้นไม้เข้าไปยังไงจะด้วยสภาพอากาศยังไงเราไม่ต้องไปสนฮะ ฝนจะตกแดดจะออกแต่อาการต้นไม้มันจะแตกใบอ่อนเราก็ดูเลยฮะ เมื่อเขาอยากแตกก็ปล่อยเขาแตกไป ปล่อยแตกไป แต่การแตกใบอ่อนมันจะต้องดึงอาหารและพลังงานไปเลี้ยง ใบใหม่ถูกไหมฮะ ใบเก่าคือโรงครัวคือแม่ครัวคนเก่าเมื่อแม่ครัวมีสมาชิกเพิ่มมาหรือมีเด็กคลอดมา แม่ครัวเขาต้องเลี้ยงกันเองก่อน ต้องจำอย่างนี้นะฮะ ต้องต้องไปเลี้ยงเด็กที่เกิดใหม่ก่อน จากนั้นเด็กที่กินใหม่อิ่มแล้วค่อยส่งมาเลี้ยงผล นะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้หมดเลย ถ้ามีการแตกใบอ่อนปุ๊บแล้วผลนั้นยังไม่มีเมล็ดเมื่อเช้าเราคุยแล้วว่ามันล้วงได้ยังไงเพราะออกซินไม่ได้มาอยู่ที่เมล็ด ออกซินยังมาไม่ถึงลูกยังโตไม่ถึงหก สี่สิบห้าวันถ้าสี่สิบห้าวันหกสิบยิ่งเลยหกสิบวันไปแล้วยิ่งชัวร์เลยไม่ค่อยเสียหายยกเว้นเสียทรงนิดหน่อย นะฮะแต่ถ้ารุ่นไข่ไก่ยังไม่สร้างเมล็ดเลยเสียหายโดยสิ้นเชิงถ้าท่านปล่อยให้ใบอ่อนออกมาปกติ เพราะนั้น จริงๆมันไม่ได้อะไรยากเลยตรงนี้ไม่ได้ยากเลย แต่ทุกอย่างต้องใช้สมองในการคิดในการประเมิน นะ ทำยังไงก็ได้ บล็อกโครงสร้างของใบที่ออกมาให้เล็กที่สุด ถามว่าใช้ตัวไหนบล็อกฮะ ผมขอพูดหลักการ N P N N คือไนโตรเจน P คือฟอสเฟต N P ratio ที่เรารู้คือ C N ratio สัดส่วนระหว่าง C คือคาร์บอน N คือไนโตรเจน แต่ตัวนี้เป็น N แล้วนะฮะ N P ratio ซึ่งเจ้า N P ratio เนี่ยบ่งบอกอะไรฮะ บ่งบอกว่า ถ้าต้นไม้ต้นนี้ P เยอะ ปุ๋ยตัวกลางเยอะ N ในต้นจะน้อย พิสูจน์ได้จากอะไรฮะ จากการออกดอกไง ถ้าท่านปรับ C N ratio อันนี้ขออนุญาตพูดทับศัพท์ภาษาอังกฤษจริงๆก็ภาษาไทยผมก็ยังไม่ชัดเลยนะ แต่แต่ไม่รู้จะแปลยังไง นะฮะ ถ้าท่านปรับ C N ratio ไม่ได้ ถ้าตัว C มากกว่า N ยังไงก็ดอก พันเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ C คือ C คือในตำราเขียนว่าคาร์บอน N คือไนโตรเจน แต่ในตรงนี้ผมบอกว่าเราเกษตรกร ตัว C คือแป้ง หรือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรต N คือปุ๋ยตัวหน้า ถ้า C มากกว่า N เมื่อไหร่ ยังไงก็ไม่มีแขนงออกดอกหมด ไม่แตกใบอ่อน ไม่แตกแขนง พันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กลับกันฮะ ถ้า N มันเยอะกว่า C เมื่อไหร่ อย่าฝันว่าจะได้ดอก แตกแต่ใบ ไอ้ดอกที่ว่าดอกแท้ๆก็กลายเป็นแขนง เห็นไหมฮะ และถ้า C กับ N มันเท่ากันล่ะ อ๋อ กึ่งดอก กึ่งแขนง นะ ง่ายๆ search ดูได้เลยฮะ ทุกอย่างพิสูจน์เป็นวิทยาศาสตร์ ผมไม่ได้มโนมาเองนะ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเรารู้เลย อ๋อ นั่นหมายถึงว่าถ้า P สูงยังไงก็ดอกนี่หว่า เห็นไหมฮะ เห็นไหมมาเชื่อมโยงอย่างนี้เลย P สูงยังไงก็ดอก นั่นคือ N ต้องไม่มีสิวะ มันก็เลยกลายเป็นสัดส่วนระหว่าง N P ratio เพราะนั้นวิธีการก็คือ แต่หลายคนน่ะ จับจังหวะไม่ได้ ไม่รู้จะไปฉีดช่วงไหน นี่คือความผิดพลาดอย่างมหันต์ การใช้ปุ๋ยตัวกลางสูงไม่ว่าสูตรไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าสูตรไหนก็ตามแต่ ท่านต้องใช้ให้ถูกจังหวะ ถ้าเป็นเหี่ยวเหี่ยวหมดแล้วอินอินหนูเว้ยเก็บตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้ใช้เนี่ย ผมผมขอห้อยหัวแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> มัน แก่แล้วก็อย่างเงี้ยฮะเหี่ยวหมด อ่า ยังจะมาแซวอีก อ่าอย่างนี้นะฮะ นี่คือจังหวะที่ดีที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอ่ะประมาณนี้นะอันนี้เราเรียกว่าใบดาบใบดาบ เป็นระยะที่ต้องใช้ปุ๋ยตัวกลางขึ้นไปบล็อก โครงสร้าง อย่ารอให้ใบแบนะใบแบจบชีวิตเลยท่านทำไม่ทันแล้วนะฮะ ท่านฉีดตอนนี้เลย เนี่ยใบดาบอย่างนี้ฮะ ท่านต้องฉีดช่วงนี้ใครอย่ามาฉีดช่วง อย่างนี้อย่าฉีดนะฮะ อันนี้หางปลาทูอย่าฉีดนะฮะฉีดไปก็ไร้บอยเลยนะได้ฉีดแต่ไม่ได้ผลเลยเลยนะ เห็นไหมเล็กไปเล็กไป ใครไม่เห็นลุกขึ้นมาดูได้เดี๋ยวให้น้องเวียนอีกทีต้องฉีดใบระยะนี้เขาเรียกใบฝักดาบ ฉีดอะไรฮะสมมุติว่าถ้าเราไม่ฉีดวันนี้ เราไม่ฉีดอีกสามวันเนี่ยใบอันเนี้ย มันจะยาวต่อไปอีกจะใหญ่อีก ใหญ่เท่ากับโครงสร้างของใบเดิมแต่ถ้าเราฉีดอีกสามวันมันแบเลยอันเนี้ย แบเล็กๆเลยฮะ ถ้าเราไม่ฉีดมันยังไม่ไม่แบนะมันยาวต่อไปอีก เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมันต้องทางยาวก่อน คนเราฮะดูฮะ ใช่ไหมฮะ หนุ่มๆสาวๆแหมแต่ละคนเฟี้ยวเลยหุ่นดีเลย เมียผมนี่โคตรเคืองอยู่ทุกวันนี้ตอนผมไปเอามาโอ้โหหุ่นโคตรเนื้อนมไข่เลยนะ ทุกวันนี้เลี้ยงไม่กี่ปีแหมมันออกปีกออกข้างออก น่าคืน เออมันน่าโมโหนะ นะฮะเห็นไหมฮะ ทุเรียนก็เช่นกันใบก็เช่นกันมันต้องออกทางยาวก่อน และเดี๋ยวมันป่องข้างเองอันนี้เป็นสิ่งธรรมชาติ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือถ้าทุกคนยัง ไม่ฉีดช่วงนี้ท่านจะพลาดเอาโดยรวมของสวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคือจะให้มันเสมอทั้งสวนมันคงเป็นไปไม่ได้ ฉีดรวมเลย ถ้าความชื้นตอนนี้ความชื้นพิกัดนี้เท่าไหร่เนาะใคร search ดูมั้งเนี่ย จ๋า เวลานี้ตอนเที่ยงเหรอเช้าเท่าไหร่เจ๊เช้าเท่าไหร่ อ่าตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ณเวลานี้ สิบสามนาฬิกานะฮะความชื้นตรงนี้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เที่ยง โอเค เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อคืน เมื่อคืนความชื้นตรงนี้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะพิกัดตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะฮะ ถ้าความชื้น ถือว่าความชื้นตอนเที่ยงสูงมากนะสูงมาก แต่ความชื้นขนาดนี้โอ้โหสะใจเลย ไม่ต้องกลัวฮะทุเรียนท่านแตกอลังการงานสร้างเลยเพราะความชื้นตอนเช้ากับตอนเที่ยงสวิงเกิน ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ้มได้เลยครับ ท่านยิ้มได้เลยทุเรียนท่านจะแตกแบบสวยงามพร้อมเพรียงสวยงามมาก อันนี้มันจะเลย นะฮะทุเรียนท่านจะแตกแบบดีมากผมกล้าพูดเลยอ่ะใช่ต้องประมาณนี้ทุเรียนท่านถ้าความชื้นอย่างนี้สวิงไม่เกินคือความชื้นที่ทำให้พืชพัฒนาไม่ออกต้องแตกต่างระหว่างตอนกลางคืนเที่ยงคืนกับเที่ยงวันต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการพัฒนาของลูกก็จะโตช้าการแตกใบอ่อนก็จะแตกลำบาก แต่ถ้าณปัจจุบันอย่างนี้เจ็ดสิบเอ็ดกับแปดสิบเก้าโอ้โหห่างกันแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสืบเลยทุเรียนท่านจะแตกใบอ่อนได้อลังการงานสร้างมากเลยเพราะนั้นติดต่อให้ทุกท่านตอนนี้เตรียมหาลง ซื้อใบได้เลย นะฮะมันจะแตกดีมากต่อจากนี้ถ้าความชื้นยังเป็นเช่นนี้ ไม่แปลกใจฮะที่แอปหลายแอปบอกว่าสิบหก สิบเจ็ดฝนจะตก ใช่ไหมฮะดูฮะแต่มันเป็นฝนละอองฝนน้อยมากปริมาณน้อยมากแล้วมันตกตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายแอปบอกปริมาณ สองสาม มิลยังไงก็ไม่ตกมันร้อนชิบหายแต่ถ้ามันตกช่วงสามถึงหกโมงแล้วยังไงตกนะฮะสองมิลหน้านี้ตก แต่ตอนนี้ไม่ตกวิธีการดูแอปก็ต้องประเมินด้วย นั่นหมายถึงอะไรฮะนั่นหมายถึงว่าความชื้นมันขึ้นมาขึ้นมาทะลัก ที่ผมพยายามพูดตรงนี้หลายคนงงแล้วไม่เกี่ยวอะไรความชื้นนี่มึงคุยกูไม่รู้เรื่องกูถามว่าต้องใช้ตัวไหนฉีด นี่แหละฮะที่ผมจะตอบ เพราะท่านอย่าลืมเวลาท่านฉีด โดยรวมใบต้องเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ ท่านฉีดไปที่ใบเก่าด้วยถูกไหมฮะ มันจะมีผลท่านต้องจำไว้เลยท่านฉีดอะไรไปที่ใบใบคือโรงครัว สมมุติวันนี้ผมฉีด สาร ยาพิษผมฉีดยาพิษไป ให้แม่ครัว นะฮะแม่ครัวก็วันนี้ทำขนมจีนเลี้ยงเราเลยเราตายกันหมดเลยนะวันนี้แม่ครัวใส่สลอดวันนี้ห้องน้ำอยู่ไหนต้องแย่งกันละ ต้องคิดอย่างนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านฉีดยับยั้งไปที่ใบ ท่านอย่าลืมใบคือโรงครัวใบปรุงแต่งเสร็จต้องเอาไปเลี้ยงอะไรฮะตอนนี้ ลูกลูกหยุดด้วย ลูกมันหยุดโตด้วย นี่คือเหตุผลที่ผมบอกใครใช้เมพีกวอดจบ เพราะเมพีกวอดมันเป็นฮอร์โมน เมพีกวอดคือสารยับยั้งการเจริญเติบโต เห็นไหมฮะมันทำงานสัมพันธ์กันเราต้องเรียนรู้ก่อน ถึงได้บอกความชื้นเท่าไหร่วะ แต่ถ้ามั่วๆไปฉีดเพิ่มกิโลต่อน้ำสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เห็นผลเลยนะ สามวันเนี่ยใบเนี่ยแบหมดเลยเนี่ยใบที่เหลือเนี่ยแบทั้งหมดสามใบเลยตอนนี้ เนี่ยมันมีอยู่สามใบเห็นไหมฮะ ตอนนี้มีสามใบแบหมดเลยสามวันผมกล้าพูดเลยหนึ่งกิโลแบหมด แต่ลูกท่านก็หยุดโตด้วย หยุดโตด้วย ต้องรอจนกว่านู่น ปุ๋ยตัวกลางที่เราฉีดอัตราสูงนี้มันเริ่มหมดฤทธิ์ลูกถึงขยับต่อ ซึ่ง มันไม่ตอบโจทย์ถ้าเราทำอย่างนั้นมันเห็นแก่ตัวไปไหม เพราะนั้นอัตราอย่างนี้ผมบอกเลยความชื้นสวิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบเก้า มันห่างกันแค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ใช้แนะนำให้ใช้เจ็ดขีดก็เหลือเฟือแล้วฮะ ปุ๋ยตัวกลาง แล้วถ้าเป็นผม ไม่แนะนำให้ใช้ ศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก ซึ่งปุ๋ยตัวนี้เป็นด่าง แรงกว่าแพงกว่า ถ้าใครอยากใช้ก็ได้ก็ได้แต่ ลดอัตราการใช้ลงมานิดนึงนะฮะมาแรงกว่า ถ้าใครเคยใช้เป็นประจำช่วยดูใบของตัวเองจะถอดสีกระด้างเร็วมาก นะฮะเพราะปุ๋ยตัวนี้เป็นด่างเป็น ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก เนี่ยแนะนำให้ใช้ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ซัก นะในอัตราเจ็ดขีดต่อน้ำสองร้อย ถ้าใบในสวนของท่านยังไม่มีใบแบไม่จำเป็นต้องเติมแมกนีเซียมนะจ๊ะ แต่ถ้าสวนใครมีใบเริ่มแบ ให้ใส่ด้วยแมกนีเซียมถ้าไม่มีมันยังเป็นใบแบบนี้หมดไม่จำเป็นต้องเติมแมกนีเซียมลงเปลืองตังค์ เปลืองตังค์นะฮะหลังจากนั้นอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ยังไงใบทั้งหมดเนี่ยมันแบหมดแล้ว ทีนี้แหละ บ้านใครรวยไม่โกรธแล้วฮะ เติมทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยแม้กระทั่งน้ำตาลทางดงทางด่วนเติมได้เลยฮะเติมเพื่ออะไรฮะ ถ้าใบมันกลางหมดแล้ว ยังไงใบมันจะใหญ่ต่อไม่ได้โครงสร้างมันสุดแล้วมันแบแล้ว เราเติมให้มันหนาเลยทีนี้ นึกภาพออกไหมฮะ คนที่ไปฟังมาบอกว่าใบอย่างนี้คุณป้อนไปเลยน้ำตาลทางด่วนผมบอกเลยเจ๊ง แทนที่ใบอย่างนี้ถ้าคุณไปเติมน้ำทางด่วนที่ยังไม่กลางแทนที่จะแบถ้าคุณเติมน้ำทางด่วนเดี๋ยวมันยาวมาเป็นเป็นศอกเลย แล้วเวลาแบจะใหญ่ไหม เออ เห็นไหมฮะ เวลาฟังใครต้องฟังแล้ววิเคราะห์ให้ถูก เพราะนั้นถ้ามันแบแล้วเนี่ยบ้านใครรวยอยากเติมอะไรเติมเลยฮะ ไม่ไม่โกรธแล้วพอใบมันแบอย่างนี้คือโครงสร้างมันสุดแล้วมันจะใหญ่ต่อไม่ได้ มันแค่ขยับอีกนิดเดียว ความใหญ่ความโตขยับเพิ่มอีกนิดเดียวเพราะนั้นเติมให้มันหนาเลยเติมเพื่อให้มันสร้าง ให้ใบให้ใบมันเริ่มเริ่มสร้างคลอโรฟิลได้ก็คือเริ่มปรุงแต่งอาหารได้เท่านั้นจบละง่ายๆแต่ส่วนใหญ่ทุกคน เห็นปาก แดงนิดเดียวกูฉีดแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นปีขยับอย่างเงี้ยกูฉีดแล้วจะฉีดไปให้มันได้อะไร มันเป็นจังหวะที่ใช้ไม่ได้เลย ถูกไหมฮะ มันไม่ได้ส่วนไหนที่มันไปรองรับไอ้ปุ๋ยที่เราฉีดเลยปุ๋ยตัวกลางอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอย่าตระหนกตั้งสติเดินสำรวจแปลง ถ้าฉีดอย่างนี้คุณได้ฉีดคุณจะไม่ได้อะไรเลย นะฮะนี่คือจังหวะ จังหวะ หลายส่วนฮะหลายส่วน เห็นเลยฮะ